สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่สามนั่นก็คือถนนคนเดินที่จังหวัด
นครพนม
นครพนมนะคะ สวยมาก
เราจะมาซื้อกางเกงในนะคะวันนี้
อุ๊ยลืมซื้อกางเกงในมาเหรอ
เลือกเอากางเกงในมา
แรงมาก น้องลืมกางเกงในมานะคะ วิตอนนี้ก็คือ ร้านอาหารก็คือเยอะมาก ไม่รู้ว่าเราจะ อุ๊ยเสื้อสวยมาก สวยมาก ดูนะคะทุกคน ถนนคนเดิน
โอเคให้แต่ดีๆทุกคน
มองอะไร
หน้าลอยมากเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้แต่งหน้าแค่สิบนาทีนะคะ
กีบ วิดูของกินอ่ะเยอะมาก วิโกดสุดอันนี้สวยแฮะ ชุดสวยมากทุกคน ดูดู มีแต่เสื้อผ้าแบบสวยๆเลยน้อง อืม อะไรนะคะ อยากได้อะไรนะ สวยมากทุกคน แล้วของกินก็คือเยอะเสื้อผ้าก็คือเยอะมาก นี่ดูคือของกินอ่ะเยอะมาก
แล้วก็มาเจอกับเมียฝรั่งนะคะ
สวัสดีค่ะ กินอะไรดีอ่ะ วันนี้มากับน้องกีนะคะจะกินอะไรดีคะ
เราจะกินอะไร
กีไม่รู้ว่ายูจะกินอะไรดี ตอนนี้ก็ นี่ก็น่าสน กินอะไร กินก็เป็นแล้วค่ะกะหรี่
คุณหนึ่งเหรอ
ใช่
คนทั้งโรงเรียนบอก